2 นาที อึบไว้อึบไว้ก่อนอย่าเพิ่งพูดเลย จะเอาไปตัดคลิป
โอเคโอเคได้ได้ได้
โอเคก็ ผลตื่นนะตัวนี้ผลแสงตื่นขั้น5ละ ผลแสงตื่นขั้น5ก็จะมีนี่ skill 1ปกติมันจะยิงเป็นแสงกดค้างไว้ก็จะชาร์จเป็นธนูยิง skill 2ปกติจะยิงเป็นลูกกระสุนก็จะเป็นเส้นโอเค skill 3ตัว C ฮะ มันจะพุ่งไปใส่เลยมันไม่ต้องเด้งเด้งซ้ายเด้งขวาส่วน skill 4ตัว V นี่ชาร์จ ตัว V รัวๆ skill 5 skill สุดท้าย เด้งได้สามารถเด้งได้ อันนี้ก็คือผลแสงตื่นนะ โอเคจบ ลุย